บายบายละผู้ชายคอยน้อยถึงบ่มีหมอยคอยไปคอยไปฉันมาตั้งแต่ปากใหญ่ๆที่ฉันหาตั้งแต่ใหม่ใหญ่ๆทุกผู้ชายคอยน้อยละคอยไปคอยไป
สาว มาคืออึ้งเข้าแค่นี้
เจสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอฝากขอฝังไว้ด้วยค่ะเจค่ะ
บ่ต้องสังทางก้นเผาเอาเลย
เจก็ได้
ผีแบกกับโลงมา
ลูก
ผีแบกกับโลงมาแล้วสู
มันก็แม่นผีแบกกะโลก
ไม่หนัง
ลูกค้าไฮโลอีเหลืองตัวนี้ โดยเฉพาะบ้านสะอาดนี่เบิดบ้านนะคะเจ เจรับปะคะ
รับค่ะรับแต่ว่ามาเปิดร้านเสริมสวย
เฮ็ดร้านหยังสักเจ
เปิดบ้านผีสิง เปิดร้านวันแรกค่ะ
ฮัลโหล เพื่อนสาว ฮอดละบ่ฮอดละไป เออฮอดปีวงรัตนศิลป์เอามันเป็นเพื่อนสาวบ่ผู้ใดนี่ค่ะ โอ้เอ้ย โอ้เอ้ยครับ เอ้ยครับ โอ้ยอันมือนี่ปิดวงรัตนศิลป์ไหมครับ มาท่านนี้คาบัตรอยู่ด้วยล่ะครับเอ้ย โอ้ เอ้ยสิมาจากนอร์เวย์มือไหนครับ โอ้ครับครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาเที่ยงขึ้นกับคืนล่ำแล้วครับ ครับผม ครับอันเป็นพระเอกครับเป็นพระเอกครับผมครับผมครับโอนเข้าบัญชีเก่าเลยนะยาย ครับ ตายแบบพี่น้องเอ้ย จะได้จะไปตัวเพื่อนว่าเป็นพระเอก เพื่อให้โอนเงินมาใส่ตัวบาทเนี่ย เบิ่งนี้พี่น้องเอ้ยถ้ามาดีใจบ่ดีใจมื้อนี้สิมาเบิ่งหมอลำบ่แม่นจะได้เงินจากแม่โยกได้ค่ะได้เงินจากลอตเตอรี่ค่ะสดๆร้อนๆเลยค่ะ ลอตเตอรี่บ่ทันจ่ายสิบสองล้านอยากมาร้านเสริมสวยเจเอ็นสันเดเดี๋ยวนี้ อันโทษนะคะ
อะไร อะไร
แม่ร้านเจเอ็นบ่ค่ะ
แมนอยู่ค่ะแม่นหยังคะ
เอาสิมาเสริมสวยไหมคะเจ
มาเสริมสวย
เนียน
เจ๊ขาเขามาเสริมสวย
โอ้ยเปิดร้านเมื่อแรกผีเขาร้านมันนี่
เจ๊อะไรจังไหนจังสิไปว่าผีจังสั่นอีหล่าจังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเงินก่อน ลี
เอาเอา
อ่า
เอาเออเอา เอาเอาลงไปเอาแล้วก็ไปเกิดไปขานซะ อย่าอยู่ข้ามโดนหลายถอสังขารร่วงโรยโรยล่าเบิดแล้ว
ขอบคุณที่เอามาให้บ่คูกันเด้อค่ะ
เห็นว่าตลกเป็นผู้ชายเบิดแต่สิได้แต่ผู้ชายแค่ผู้เดียวเนาะสู
น้องนุ่งมาหากับเผาถาดได้นี่
ปีหน้ากูจะเอาเมียเอาลูกอยู่ดอก
กับพ่อถามว่าสะอาดได้ดี ร้านกับพ่อ
ขอบคุณค่ะ หอดใช้ระบุกูบัดนี้มุกตลกว่าเตียดออกหัวกูเบิดหรอ
บ่พอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊จังไหนจังกล้าว่าผีเขาล้านอี
ฮัลเดียว
อีหลายับมาให้พี่น้องขอนแก่นเพิ่นจ้างสูตรเบิ่งคักๆกันนะ
พิสูจน์พิสูจน์
ที่ไปยับไปเร็วๆพี่น้องขาเบิ่งซอยนะกะคนผู้ให้ปานนี้จังไหนจังกล้าเขาล้านเสริมสวย จังไหนจังสิงามเลยล่ะหญิงเบิ่งในโจทย์ยากให้มึงก็ว่าตัดหัวออกเอาหัวหมามาสูบแทนน่ะอีผี เบิ่งกองฉี่มีความสุขก็เบิ่งหนามันนี่พี่น้องค่ะคันกูจะหุ่นยักษ์ว่ากูจะออกมาสิไล่ให้เปียกปานนี้กูจะบอกอีเมียยุ่มหีหางข้อขาต่อออกมาตั้งศูนย์พุ่น ศูนย์ ศูนย์รวมความผู้ให้อยู่กับมีคันมึงผู้ให้ปานนี้มึงก็บอกไปอยู่ในวัดพูนวัดบัดสะอาดเขาบ่รับกระเทยเฮ้ยกูบ่ได้ว่ามึงเป็นกระเทยนะอย่างผีหลอกนี่แล้ว แม่นบ่เหลือมึงว่า
แม่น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 อีห่าเนี่ยขี่ไล่อีหลี
เนี่ย
ให้กูถามเนี่ยถอย่ามมึงไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนี่สิบ่ได้เหมาคนไปเบิดปานคุณตี
เอาไปหยังหลายแท้
เอาก็ไปยืนยันตัวตนว่าผีคือคน
เอาอีนี่เขาด่าไปไหนกับว่าเฉียดมันนี่
เอาเขาด่าฉันบอก
แม่น
เอาต้องเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาเต้าหัวกอดมึงเฉียดเอา
จังไดจะกล้าด่ากูจังไดจะกล้าด่ากู ผู้ให้พี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งหน้าฉันเทียบก็หน้ามันเนี่ยหน้ามันงามๆเนี่ยบ่ได้เพราะส้นตีนฉันนะคะจะบอกให้แล้วเบิ่งกูเนี่ยกว่ามันคนออกมาจากโกรธท่าอีปอบมึงเฮ้ยอีห่าน่ะมาสั่งเหลี่ยมยุบยุบอยู่กว่ามันเก๋ออกจากท่ามาประดับ ใจหายแล้วกูจะเตะแม่มันรู้ลูกว่าได้เนี่ยกูถือเลขมาเนี่ยปะโถ ถือมาที่สองล้านจะได้จะมากล้าดูถูกกูแท้มีเงินสยางสิมาเขาร้านเสริมสวยก็ได้จะกล้าเฮ็ดคักแท้ฮะ
ถือเลขไหมคะ
ค่ะนี่มื่นตาเบิ่งว่านี่ค่ะนี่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 
ถือลอตเตอรี่
เมียนลอตเตอรี่ค่ะว่าเป็นเลขซื่อ
โอ้ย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 นั่ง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 ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะขอโทษท่านลูกน้องฉันเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆค่ะนางกรงามค่ะงามงามงามไปเปิดเลยค่ะก็เหลือจากเม็ดเลยงามไปเปิด ขอโทษเฮ็ดหยังแน่ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดหมดเนื้อหมดตัวเลยค่ะเจเอาให้คนขอนแก่นแล้วก็ไทยบ้านพรสวรรค์จำฉันบ่ได้เลยค่ะ
แน่นอนจำว่าได้แน่นอนเขาจะตัดแขนตัดขาตัดข้อใส่กระสอบเมียบ้าน
ว่าเจอันนั้นมันโมเมนขาหั่นศพบอกค่ะ
ขอโทษขอโทษฉันเรื่องข้าวเฮ็ดหยังแน่คะ
โอ้กะเอ่อเริ่มต้นเลยนะคะ
อืม
ก็มีแค่ขี้หูค่ะเจ
อืม
เก๊ะขี้ตาค่ะแค่ขี้ดังแล้วก็สั้นขี้มูก
อันชิโมกก็มาเขาร้านเสริมสวย คือว่าสร้างเองเลย กระเทยไหนคือว่าฉี่ให้กูเมี่ยงพร้อมกัน
โอ้ยอย่าไปบอกคนนั้นคนนี้เถอะค่ะคันว่าคนอยังฉันนี่รวยๆสยางมีเงินสยางซื้อได้ทุกอย่างค่ะ
อย่าว่าเงินซื้อในทุกอย่างนะเงินซื้อเลขอันว่าได้นะสิบอกให้
อันจะเราดูเถอะค่ะอาชีเฮ็ดมาข้างขางละห้าร้อยนี่ค่ะ
จัดการ
เจ๊ไม่
สั่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอีห่านี่ฉีกปลาแดกมากเลยนี่
มันเป็นอาชีพเดียวที่สูงอุ้ย อันข ขาติคะเนี่ย
ไว้ ทั่วไปทั่วน้องมันบ่แม่นขนขา
แม่หยัง
ถุงน่องขนสัตว์
ต้มน้ำห้อนขูดขนนะสู
เศร้าเจอย่าไปหาทวงเขาแล้วบ่ของจากของหยาจากซากพี่พี่
อันนี้ขนเช็ค
แล้วเจ้าเซกบ่บัดนี้
หาเชิงออกบ้านคุณแล้ว
สมพ่อลูกเพิ่นดุ
อันเล็บตัดต้องหา
ตัดอยู่ค่ะเจ
เล็บหรือว่าฝาหอยเชอรี่นั่นเนี่ย โอ้ยมันตัดบ่ขาดดอกค่ะมันแกงมันแข็งโพดเอาน้ำมาแช่ค่ะเอาน้ำมาแช่ น้ำแช่ตะกอนให้มันอ่อนต้องคอยตัดค่ะ
ว้าย อีปอบเอ้ยคุณมาย้อนใส่หัวกูโลด
อันบ่มีความนิ่มความนวลจากเม็ดอีสีกันเลย
จะได้กล้าจ้างกู
อันแค่ขี้หูกับแค่ดอกฮะ
ค่ะ
อีอันมอกอกปั่นกวยอีปู่เลย โอ้ยมันจะกันไม่เป็นจะขี้เดียดขึ้นตัวละสูโอ้ยตัวกระโปงอื้อคนชิงลูกอื้อกูให้โทษอุ้ยถ้ามันกูเห็นเนี่ยกูทงหน้าเนี่ยกูบ้าเอาเนี่ยกูเสียงสับถิ่มเลยทำไม ถ้ามันสอนได้สอนถึงหวิงกูกูก็บ้าเอากูชี้ถิ่มเลย
เอาถ้าถือว่าฉันเป็นหัวขี้ข้างขาดบอกค่ะ
มึงอย่าเข้าเราเอางั้นไป ขอบคุณค่ะเจ๊ปิ้นค่ะสวย
ย่านตีนบ่อัน อีห่าเอ้ยกูย่านตีนกูว่าได้ต้นอ่อน
เอาเอา
ขอบคุณค่ะ
สร้างนาเป็นกบเลยแม่เนาะ
ขอบคุณคุณนายปินด้วยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะคุณแม่ปิ่นนะคะ
อ่อนอ่อนแล้วค่ะเล็บอ่อนแล้วเอาออกมาเอามาตัดเล็บตัดเล็บค่ะ
อ่อนแล้วบอกค่ะ มีดแท้ไม่มีปลอมมาเจ๊
ของแท้
ว้าย คือเอามีดแท้มาเล่นมาเนี่ย
อ่ะมันที่ขาดจริงเขามีความ
กูบอกเอา
เดี๋ยวมาจะพูดมา อืม อืม
โอ้
หนึ่ง สองสาม
โอ้ย
อย่าถกขึ้น
ว่าถกจะได้ไม่เป็นตายานนะนะ
ย่านหาชิ้นแจกนั้นที่กูเป็นผู้ขั้นกูนั่งบ่ยาน หนึ่งสองสาม
เจ๊
โอ้ยอีปอบไล่หุ่นหำแตก แหล่เท่าไรหำมันแหล่แห้งงาน
หูจักว่ามันฝ้าวขึ้นเลยจะมาถ่วงแค่อย่างดอกมันแตกมาทันกันนะ
หำเขาจำ
โอ้เจ๊ค่ะเบิ่งแม่ค่ะมันตกใจจะว่าหัวฟูมันแล้วค่ะเจ๊
เอาสเปรย์มาฉีดผมค่ะ
โอ้ย
แต่งทรงผมก่อน
สเปรย์ที่เจ๊เอาให้ฉันไปซื้อนะมันฉีดบ่ออกนี่เจ๊
ฉีดบ่
เออ
อมโพนไง
เจ๊สิบ่มียาลือ
อุ้ยถ้ากูกินยาเบียร์หนูกูก็ว่าใจ
โอ้ยสเปรย์ยังมาคิวแท้เจ๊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 อันควรนี่เจ๊ซื้อราคาจักบาท
อืม
ราคาจักบาทก่อนเจ๊ โอ้ยฉันบ่รู้เรื่องแม่ค่ะ
แปดสิบบาท
ซื้อถือแต่บุเจ๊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 อันเจ๊ซื้อจากบ้านไหน
อืม
บ้านไหนก่อนค่ะเจ๊
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.